แม่นแม่เธออยู่บ่น่ะ
ได้ ได้นั่นไป ได้ผัวใหม่ ได้ลูกใหม่ไป
ได้ผัวใหม่แล้ว
ได้ลูกไป
ได้แล้วล่ะครับ ผัวเลาอั่นเป็นคนตัดผมให้ผม
เอ้า
ตัดผมงาม ผมเลยไปตัดผมแต่กับผัวเลา
แล้วคิดเงินบ่บัดนี้
เว้าง่ายง่ายพ่อใหม่เนาะ
คิด
แม่นบ่
แต่ตอนแรกก็บ่คิดเดะ ค่าไฟมันแพงครู
แล้วเลาเฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้
ก็ตัดผมก็เว้านัวหัวม่วน แล้ว
แล้วตอนนี้แม่เดะ
แม่ก็อยู่ใน อยู่ในอั่นหม้องอั่นร้านนั่นน่ะหม้องนอนนั่นล่ะ
ถ้าเบิ่งโลดเธอดัง
บ่ตอนนี้เลาติดต่อมาอยู่บ่
ตอนสิมาน่ะได้เว้าไว้อยู่ว่าสิไปเป็นนักร้องเด้อ บ่ไปผูกแขนให้มันบ่นะ
อืม
อาเขาว่า โอ้ บ่ได้ไปดอกยากลูก
อืม
แต่เขา อั่น เขาบ่ค่อยมาดูแลแต่เขาก็ว่า อั่น อันนี้เดะครูว่า ขาดเหลือหยังให้มาเอาเงินนำเขา
อืม
อืม
เห็นผมนี่ว่าจะเอาเงิน
ลำบากนี่คือลำบากส่ำใด
มันลำบากอดีตที่ผู้ใหญ่เขาเคยเว้ามาให้ฟัง แล้วแบบเรามาเป็นคนแหน่จักหน่อย
อืม
อันนี้แหม จั่งมาอันนี้ แบบมันพลาดแหมครู เข้าใจบ่ เด็ก เด็กน้อยพลาดน่ะแหม
คือบ่ได้ตั้งใจให้เกิด
อืม
สิแม่ แต่ว่าพ่อผมน่ะเป็น ที่เป็นพ่อที่แพงผมแรง บ่เคยตีผมจักเทื่อ ให้นำลูก แพงลูก
มื้อนั้นมากูก็เลยบ่เห็น
พ่อบ่ได้มา มื้อนั้น
บ่ได้มาติ
เดี๋ยวหว่างมื้อเราไปแสดงกาฬสินธุ์ใกล้ใกล้
กูอาจสิเอารูปให้เบิ่ง
อะไรครับ เข้าใจ
ตั้งใจเอา ต้องไปให้ถึงฝั่งฝันให้ได้ กูคิดว่าเธอสิไปได้ดีเดะ
ก็ค่อยค่อยไป
อืม นั่นล่ะ แม่นเรา เราเป็นจั่งใดก็ตามช่าง จาก จากมื้อนี้ที่เรามาเริ่มต้นเป็นมื้อแรกจนกับวันที่เราได้ดี วันที่เราประสบผลสำเร็จ เราก็ต้องเป็นคือเก่า
เป็นแบบนี้คือเก่า
อืม เคยเป็นจั่งใดก็เป็นคือเก่า เคย เคยพาไปนอนร่มไม้ก็ไปนอนคือเก่า แต่ก็มันก็อาจจะดีขึ้น อาจจะอัปขึ้น บางเที่ยเราอาจก็อยากพักให้มันพักผ่อนเต็มที่ เราอาจจะไปนอน
บางเทื่อเราหาเงินมาเราก็ให้ใส่บาตร
ที่แม่น
แต่ถ้าเรารถส่วนตัวไปเองบัดนี้เราก็ต้องมีคนขับให้เดะ
ทั้งบ้านทั้งหยังอะคือสำคัญที่สุด หนึ่งล่ะเราต้องมีบ้านเป็นของเจ้าของ
ครับ
อนาคตข้างหน้า อนาคตข้างหน้าเราต้องมีบ้านมีรถ อันนี้ทุก ทุกคนคือทุกคนต้องใฝ่ฝันไว้อยู่แล้ว มีบ้านมีรถ ความสะดวกสบายแก่เจ้าของ อดเอา ทนเอา สู้เอา ให้คิดว่า ผู้ ผู้ ผู้เขาลำบากกว่าเรา เขาก็ยังสู้ได้ ซุมเขาบ่ครบสามสิบสองประการเนาะ แขนด้วนขาด้วนเขาก็ยังทุรนทุรายที่สิสู้ อันนี้เราครบซุอย่าง สามสิบสองประการทุกอย่าง เราต้อง เราต้องสู้เดะลูก สู้เอา นะ เป็นตาใจดีเลยพ่อเธอ
เข้าใจดีอยู่
เอ้า เลาบ่ได้มาบ่มื้อนั้น
ว่าสิมา อั่น คนขับรถพามาเมาหรือบ่ได้มาครับ กินลัดไปนะว่าสิบ่ติมา
ดังเธอก็คือ อั่น นี่ล่ะ คือพ่อนี่ล่ะ
คุยเห็นพ่อใหญ่บ่ แต่ว่าหน้าตาคือพ่อใหญ่
บ่พ่อใหญ่บ่เห็น
พ่อใหญ่วาด
เห็นแต่ย่าล่ะมื้อนั้น
บ่ได้โทรมา
อ๋อ ได้อันนี้บ่นี่
แต่งตัวขึ้นเนาะ
อืม เธอแต่งหน้าขึ้นนี่ โอ๊ย สุดยอดเลยเดะ
เป็นหยังบ่ครับ
เธอแต่งหน้าขึ้นแรง มื้อกว่าสิให้เธอแต่งให้มื้อใดก็บ่ได้แต่งจักเที่ย
ครูผมก็บ่กล้าแต่งให้คือเก่า โครงหน้ามันบ่คือกัน
เป็นหยัง เอ้า
เอ้า เป็นหยัง
โครงหน้าเราคือกันอยู่เดะ มีแต่คนว่าเราคือกันเดะ คือบ่พี่น้อง พี่น้องว่าไก่กับมานะคือกันบ่
บ่ บ่คือ เพราะว่าครูไก่หน้าเหี่ยว
โอ้ย
ครู คิ้วครูต่ำโพด
มาเว้าคักเนาะพี่
ผมมักเขียนคิ้วสูง
แต่ว่า แม่น เพราะว่าคิ้วครูมันต่ำแหม คิ้วมันหักลงจั่งซี้ มันเลยแต่งยาก
กบ
ยามครูติดขนตานี่ติดขนตากับ
สมมุตินี่คิ้วครูต้องมาอยู่ตรงนี้
แม่น พี่ปกติเราต้องเขียนขึ้นพี้เลยเดะ เนี่ยครู ครูเขียนตามโครงนี่มันก็สิมานี่แล้วก็หักลงจั่งซี้ มันเลยเฮ็ดให้หน้าเรางุบ หน้าเราง่ำ บัดนี้เราติดขนตาบัดนี้ขนตากับคิ้ว
ต่ำกันเนาะ
โคบใส่กันบัดนี้ โอ๊ย จักแม่นอิหยังเนาะ
นอกจากจะ
อยู่อั่น
ปล่อยคิ้วโดนโดนแล้วก็กันขึ้นสูงสูงบัดนี้
ครู อั่น ยามมีงานอยู่โรงเรียน สมมุติว่างานเดินดรัมเมเยอร์ งานอิหยัง ผม เขาเจ้าจ้างช่างแต่งหน้ามาผมบ่ให้ บ่กล้าให้ผู้ใดแต่งหน้าผมเลย
แต่งเอง
แม่น ย้านหน้าเทา เจ้าของแต่งก็เทา
<laughs> สรุปบ่ได้ต่างกันเลย
เออ
บ่เว้าง่ายซะ บ่ว่าผู้ใดล่ะ ไม่ชอบให้ใครแต่งหน้าให้เพราะหยัง บ่มั่นใจ
บ่ ถ้าเราแต่งเป็นมันสิอันนี้
เว้าซื่อซะ มันบ่มั่นใจ มันบ่คือเจ้าของแต่งแหม เราก็รู้แล้วเดะว่าเราสิเฮ็ดไปแบบใดแบบใด เราแต่งซุมื้อ
ครับ
เราเคยแต่งเนาะ แต่ว่าช่างบ่รู้ว่าเขาสิเฮ็ดให้เราเป็นแบบใด จั่งซี้แหม อืม
โดยเฉพาะผมสิเป็นคนที่แบบ จริงจังกับเรื่องทรงผมมากมาก ถ้าตัดคลิปนี่ผมอยากให้
อืม
เราไปเล่น Wi-Fi ร้านก๋วยเตี๋ยวบ่ เพิ่นบอกว่ามีร้านมี
อุ๊ย
Wi-Fi อยู่เดะ
คือกันกับครูตั่ว ถามไอ้ต่อเบิ่งติ ครูไปตัดผมบ่ถามครูจักคำแหม มานะเธอคิดเบิ่งเอา ไปนั่งลงเน็กเอาเน็กเอาเน็กเอา
ผมอะ
เอ้า จนว่าผมเหลือ
คือครูเอ้ย
โอ๊ยครูบ่อยากร้องอยากไห้
ผมบอกว่าอั่น เล็มหน่อยหนึ่งแต่ว่าตัดออกไปนี่ผมแบบ
อืม
โอ้
ก็จั่งสิว่า เอาทรงใดครับ อิหยังก็บ่ถามเราเดะ นั่งลงได้เน็กเอาเน็กเอา เอ้า พ่อใหญ่
แม่นแต่ว่าอั่น
คือจั่งว่าเราเป็นช่างประจำนี่แหม ลูกค้าประจำนี่แหม โอ้ ครูเลยอับอายประชาชีว่าซั้น
ผมน่ะ
ประมาณสองเดือนบ่
ฟ้าว
เป็นคนอั่น
ซั่วสิรอสองเดือนให้ผมยาวได้บัดนี้ โอ๊ย บ่ไหว
ผู้ใดตัดดีผมสิตัดแต่กับคนนั้นล่ะบัดนี้
แต่ว่าเราอยากตัดคนนั้นก็บ่ได้เดะลูก ในความหมายเราไปเรื่อยเรื่อยแม่นบ่
บ่สมัยก่อนอยู่อั่น
มันยาวไสเราก็ไปตัดหั้นจั่งซี้แหม อันนี้คือมากับหมอลำพูดถึงว่าเดะ คันอยู่บ้านเราปกติเราก็มีร้านประจำแหล้วจะไปตัดยามใดก็ได้เดะ นั่นล่ะ
ตัดผมยามใดก็อยากนอนยามนั้น เป็นคนชอบตัด มัก มักตัดผมทุกอาทิตย์
อุ๊ย ตัดทุกอาทิตย์บัดนี้แหม บ่แม่นเล็บเดะ
เอาเถาะ
ตั้งแต่เล็บก็ยังบ่ยาวคักเดะอาทิตย์หนึ่ง
บ่บางเทื่อมันยาวนิด บางเทื่อถ้าผมมีงานหรือว่ามีงานอิหยังที่แบบจะออกกล้องแหน่จักหน่อยผมก็สิตัด
อืม
ก่อน อันนี้ไปตัดผมผิด ตัดผมเข้าสอบ
เอา อั่น ขึ้นนี่แหน่ อยากลองเบิ่ง อิหยังเกาะ ที่เธอเคย อั่น ร้องลำสู่ฟังนั่น ทั้งสกล และจั่งว่าเปิดผ้าม่านกะ อิหยังเกาะ
จักหน่อยเขาก็สิมาเก็บลิขสิทธิ์ผมล่ะ
เอ้า มันเป็นลิขสิทธิ์หยัง
ลิขสิทธิ์แต่ผมออกจากเขาแล้วแหม
เอ้า เขา มันเป็นลิ เอาลิขสิทธิ์อิหยัง เราบ่ได้ อั่น มีเพลงมีหยังเนาะ
ผมเว้าหยอกซื่อซื่อ
อือ และจั่งว่าเปิดผ้าม่านกั้ง แก้งสว่างทั้งสากล โอ๊ย เมื่อยเดะพี่น้อง เอาเถอะมาล่ะลองเว้าดู ครูอยาก ครูคืออยากรำอยากร้องเป็นคือเธอ
ผม
คือเธอนี่คือว่าเกิดมานี่เอาเปรียบหมู่เดะ คือเปรียบมานี่เอาเปรียบหมู่เดะ
ผมเพิ่งมาลำ ผมเพิ่งมารู้จักหมอลำหว่าง อั่น อยู่ ม. หนึ่ง เอง
เอ้า แต่กี้รู้
วงใหญ่
แต่กี้รู้จักหยังซั้น รู้จักแต่หนังตะลุงติ
รู้จักแต่หมอลำซิ่งธรรมดานี่บ่ได้คิดว่า อั่น
มีหมอลำใหญ่
โลกหมอลำใหญ่มันเป็นจั่งใด บ่ได้เปิดใจ
เอ้า วงคุณแม่ อั่น ดอกฟ้าเพชรภูพานนี่เธอบ่รู้จักติลูก
อือ แต่ก่อนบ่รู้จัก
อืม
รู้จักตอนไป อั่น แสดงวงโปงลางแล้วเจอกันนำเลา อ๋อ ผู้ใดน้อ
อืม
ก็เลยไปค้น ก็เลย อั่น ว่าคนที่ร้องเพลง อั่น หลงมนต์คนสีซอหั้นเดะ ก็จั่งรู้จัก
อืม นั่นล่ะ
อันนี้ว่า
มักเลาคือหยังนี่เด้อแต่กี้
อือ เรือนเลาอยู่บ้านลาดพู้น
อยู่ใกล้บ้านเธอบ่
ก็บ่ไกลบ่ไกล ก็อยู่เทิงภูคือกัน
บ่ไกลบ่ไกล บ่ไกลวิตกเพิ่นว่า
ภูผา
เป็นตาสวยเนาะอยู่เทิงภูจั่งซี้
หนาวบ่ยามหนาว
หนาวแรง
หนาว
เป็นพื้นที่ที่แบบ ถ้าประเทศไทยนี่ อยู่ภาคเหนืออยู่ตรงภูพานสิหนาวกว่าหมู่ ถ้าอยู่ภาคเหนือก็บ่สู้ภูพาน
แม่นบ่ ภูพาน เพลงอิหยังรึที่มันมีคำว่าภูพาน มันขึ้น มันขึ้นก่อนนั้นแหม
ผมเคยได้ยินอยู่ อั่น วงอันนั้นไปร้อง
ใจเกินร้อยบ่
แม่น
เออ ม่วนอยู่เดะ อื้อ เพลงผู้ใดบุนี่
แล้วก็มีเพลงอิหยังแหน่อั่น
ไผเป็นต้นฉบับบุนี่
แล้วก็เพลงอันนะ น้องรักอ้ายตั้งแต่โดนนาน อะแหม ตั้งแต่
น้องรักอ้าย อิหยังเกาะ เพลงอิหยังเกาะ
ตั้งแต่น้องหานยังบ่ทันหลุมนะ
เออ
อันนี้ก็ม่วน
อย่าฟ้าวเปิด
<laughs> หลีก หลบหลีก
ตั้งแต่พวกเธอมาครูก็มีความสุขอยู่เดะ ห่าลางเที่ยก็ ห่าลางเที่ยก็ได้ป้อย ห่าลางเที่ยก็ได้จ่ม ห่าลางเที่ยก็ได้ด่า
นี่จะ
ห่าลางเที่ยก็ได้
หมายแค่นี้ก็ อั่น ถ้า ถ้ายังบ่มานี่คือนอนบ่นี่ครับ
มันก็มีความสุขโอ๊ย ครูบ่ได้สนใจผู้ใดเด้อ
อยู่ไผอยู่มัน บ่
อยู่ไผอยู่มัน
บ่ได้มา
บ่ ฮอดเวลางานครูก็สิหอบสาดหอบหมอนไปเข้างาน ฮอดยามมื้อเช้าปั๊บแม่นบ่ ครูสิเร็วเดะ ครูสิฟ้าวเก็บของเก็บหยังปั๊บ อาบน้ำหากินข้าวขึ้นรถ บ่ได้มาสนธยาสาธโยกับผู้ใด อันนี้นี่พอพวกเธออยู่นี่ เอาแล้ว
ส่งค่าลูกค้าหยังอีก
เก็บของแล้วบัดนี้ ต้องนำหาแล้วบัดนี้ เห็นผู้หนึ่งยังผู้หนึ่งอาบไปน้อน้ำ สิพาไปกินข้าวไสน้อ ครูคิดไว้เดะ
ลังขนาดครับ
มื้อนี้มีข้าวกินไสน้อ สิพาไปกินไสน้อ คิดบัดนี้ ส่ำว่ามี ส่ำว่ามีลูกนั่นล่ะ บัดนี้มันได้อยู่นำกันมันก็รักมันก็ห่วงเดะบัดนี้มันน่ะ
ที่แรกก็คิดว่าโอ้
รัก
แต่
รักส่ำลูกเลยพวกเธอนี่ เหมือนกับขาดอะไรจั่งซี้แหม คันบ่ คันบ่ได้พาไปกินข้าว คันบ่ได้พาไปอาบน้ำ คันบ่เห็นก็คือจั่ง เอ้า มื้อนี้คือจั่งเฮ็ดหยังบ่ได้ บ่ทันได้เฮ็ดหยังครบซุอย่างจั่งซี้แหม ก็เลยเป็นแบบนี้เป็นอัตโนมัติไปเลย ครูคิดยากอย่างเดียว เธอรู้จักบ่
อิหยังครับ
คิดยากอย่างเดียวเลยคือที่สุดคือว่า วันที่เราบ่ได้อยู่นำกัน วันที่ วันที่เราจากกัน หมายถึงว่า ด้วยหน้าที่ภาระหรืออิหยังต่างต่าง
อืม
หรือครูอาจจะได้กลับไปอยู่บ้านแล้ว หรืออาจจะอิหยัง คือเราบอกบ่ถูกเนาะ ด้วย ด้วยว่าอนาคต
แม่นมันก็
อนาคตของเราไม่รู้ว่าเราจะได้พบเจออะไรแล้วมันจะพบพ้ออิหยัง
ว่าสิไปทางใด
แม่น สิไปทางใดทิศทางใด เรา เราสามารถ
ลูกเต้าสิอยู่จั่งใดบัดนี้
แม่น นั่นล่ะคือ คือที่ล่ะสิ่งที่ครูคิดว่าสิพากันอยู่แบบแบบใด แต่ว่าบ่แม่นว่าบ่มีครูแล้วพวกเธออยู่บ่ได้เดะ อยู่ได้ แต่คือในความหมายว่า เราเคยอยู่นำกัน เคยกิน เคยนอนนำกัน เคยไปไสมาไสนำกัน แล้วมันก็เกิดความรักความผูกพันแล้ว
แม่น
ครูบ่รู้ว่า เออ มันสิเป็นแบบแบบใดหั้นแหม เพราะว่าครูรักพวกเธอ ครูรักด้วยใจเดะ ครูบ่ได้เสแสร้งแล้วก็บ่ได้แกล้งทำ
ครับ
อันนี้ครูเว้าตรงตรงเว้าจากใจพร้อมเลย รักคือรักคือแพง บอกก็คือบอก แล้วแต่สิเครียด เพราะว่าญ้อนที่บอกที่สอนไปนี่คือว่าเรารักแหม เราแพงแหม
ก็คือสิไห้เนาะ
จั่งซี้ อีหลี
ไห้แล้ว
บ่ บ่ให้เด้อ
<laughs>
ให้ตั้งแต่มื้อนั้นพอแล้วมื้อนั้น
แม่น มื้อใดผมคือบ่เห็น
อื้อ มื้อนั้นชูใจกับ อั่น น้องฟิล์มเอา
บ่ว่าจั่งใดครับ
เอามาลัยไปให้ครูเดะ มันก็ตื้นตัน นี่ล่ะคือจั่งครูเว้าให้ฟังล่ะ มันรักเนาะ มันรักแล้ว เออ เรา